สวัสดีครับ สวัสดีแฟนข่าวฟุตบอลทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตข่าวฟุตบอลกันนะครับ วันนี้วันที่ สิบแปด เดือน เก้า สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้มีข่าวฟุตบอลหลากหลายทีมนะครับ จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ข่าวเรือใบกันก่อนเลยนะครับ เรือนะครับชะลอคุยสัญญาใหม่เดอะบอยจนกว่าจะหายเจ็บนะ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับจะเลื่อนการพูดคุยเรื่องการต่อสัญญากับเควินเดอะบอยออกไปก่อนจนกว่าจะฟิตสมบูรณ์เต็มที่นะครับ เดลี่สตาร์นะครับสื่ออังกฤษรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแมนเชสเตอร์ซิตี้นะขออภัยจะชะลอการเจรจาเรื่องสัญญาฉบับใหม่กับเควินเดอะบอยกองกลางกัปตันทีมจนกว่าจะหายจากอาการบาดเจ็บ ตามคาดคือช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ปัจจุบันนะครับเดอะบอยกำลังพักฟื้นจากอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อหลังหัวเข่าที่คาดว่าจะไม่สามารถลงช่วยทีมของเป๊ป กัวร์ดิโอลาได้ตลอดช่วงที่เหลือของปี สองพันยี่สิบสาม นั่นแหละครับคือสาเหตุที่ทำให้การเจรจาเรื่องสัญญาฉบับใหม่ถูกชะลอเอาไว้ก่อนเพราะผู้บริหารของแมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องการความมั่นใจว่ากองกลางวัย สามสิบสอง ปีจะกลับมาฟิตสมบูรณ์เต็มที่ถึงดำเนินการเรื่องต่อสัญญาได้ สัญญาปัจจุบันของเดอะบอยนะครับมีอายุถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบห้า หรือเหลืออายุไม่ครบ สอง ปีเต็มแล้วแม้มิดฟิลด์ทีมชาติเบลเยียมคนนี้นะครับจะยังคงมีความสุขกับสถานการณ์เวลานี้แต่พ่อผู้เป็นเอเย่นก็ทราบดีถึงความสนใจจากหลายสโมสรใหญ่ในยุโรปที่พร้อมจะยื่นเข้ามาทันทีหากการเจรจาสัญญาใหม่ล้มเหลวนะครับก็ โหถ้าต่อสัญญาไม่ได้นี่เสียหายกับแมนซิตี้อย่างหนักเลยนะครับก็รอดูกันนะว่า เดอะบอยนะครับจะต่อสัญญาหรือว่าจะอย่างไรนะครับ มาที่ข่าวกาลาเกอร์ครับโอ้โหเมื่อคืนเชลซีฟอร์มไม่ดีจริงๆนะครับ ฟุตบอลอินไซเดอร์นะครับรายงานว่ากาลาเกอร์นะครับปักหลักอยู่กับเชลซีต่อไป หลังจากตลาดตลาดซัมเมอร์ปิดทำการ หลังจากที่เชลซีนะครับปฏิเสธไปหลายข้อเสนอที่เชื่อว่าตัวเลขสูงถึง สี่สิบ ล้านปอนด์เลยนะขณะที่กองกลางทีมชาติอังกฤษก็ไม่ต้องการอำลาสแตมฟอร์ดบริดจ์ มีการคาดการณ์ว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับจะกลับมาทาบทามกาลาเกอร์อีกครั้งในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เช่นเดียวกับเวสต์แฮมยูไนเต็ด แต่อย่างไรก็ตามนะครับมิดฟิลด์วัย ยี่สิบสาม ปียังคงมีความสุขดีกับการอยู่เชลซีและไม่มีแผนที่จะย้ายออกจากสโมสรในช่วงกลางซีซั่น กาลาเกอร์นะครับเป็นตัวหลักในทีมของมาริซิโอ โปเชติโนลงตัวจริงไปแล้ว ห้า เกมแรกในฤดูกาลนี้เป็น สี่ เกมใน พรีเมียร์ลีกและอีกหนึ่งเกมที่สวมปลอกแขนกัปตันทีมในเกมคาราบาวครับรอบสองที่เปิดบ้านชนะ เอ เอฟ ซี วิมเบิลดัน สองหนึ่ง และล่าสุดนะฮะก็คือคืนนี้ ที่เสมอนะครับก็เป็นเกมที่หกนะด้วยสัญญาปัจจุบันของกาลาเกอร์นะครับที่มีอายุถึงเดือนมิถุนาปี สองพันยี่สิบ สิบห้า จึงไม่ปิดโอกาสการขายในช่วงตลาด ซัมเมอร์นี้ปี สองพันยี่สิบสี่ หากได้รับข้อเสนอตัวเลขที่น่าพอใจหลังจากช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาการเสริมทัพราคาแพงทั้งมอยเซส ไกเซโดและโรมิโอลาเวียเกิดขึ้นนะครับก็รอดูกันนะว่าจะอย่างไรนะครับสำหรับอนาคตของกาลาเกอร์นะส่วนตัวผมผมมองว่ามันไม่แน่ไม่นอนอยู่แล้วฟุตบอลมันมีหลายอย่างนะครับบางทีอาจจะมีข้อเสนอที่มันดีกว่า สี่สิบ ล้านปอนด์ก็ได้นะครับเชลซีถึงจะยอมขายแต่ถ้าหลักๆอ่ะคือกาลาเกอร์ก็เป็นตัวหลักของเชลซีจริงๆนะในยุคพอสนะครับ มาที่พอสหลังเกมกันบ้างนะครับโอดสิงห์นะครับสร้าง โอกาสน่าชนะมากกว่านะครับ เชลซีนะครับเก็บได้เพียงคะแนนเดียวในการลงสนามนัดล่าสุดที่เสมอบอร์นมัธ ศูนย์ศูนย์ เมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด กันยาที่ผ่านมาทำให้ตอนนี้นะมีแค่ ห้า คะแนนจาก ห้า นัดแรก โปเชติโน่นะครับกล่าวหลังเกมว่าผมคงพูดไม่ได้ว่าแฮปปี้แต่มันก็เป็นเกมที่ต่อสู้กันสุดๆผมคิดว่าเราสมควรได้อะไรมากกว่านี้เราสมควรชนะ เราสร้างโอกาสได้ดีและผมคิดว่าเราสร้างโอกาสได้หลายครั้งหลังผ่าน ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีของครึ่งแรกแต่ยังยิงไม่ได้ เราจำเป็นต้องพิสูจน์ประสิทธิภาพของเราหน้าประตูและเราต้องนิ่งมากกว่านี้อีกด้วยแต่มันก็ไม่ง่ายเสมอไปสำหรับนักเตะทุกคน ด้วยผู้เล่นบาดเจ็บ สิบสอง คนและมีเพียง สาม คนที่ลงตัวจริงวันนี้ได้อยู่กับเราช่วง สอง สัปดาห์ที่ผ่านมาผมก็คงบอกว่ามันเป็นความพยายามที่ดีมากๆของทีมแล้วผมมองว่า พอจัดตัวอินดี้ไปหน่อยถึงแม้ว่าปีกอ่ะจะไม่ใช่แบ็คเล่นแล้วนะแต่ว่าการจัดแบ็คอ่ะแบ็คซ้ายอ่ะทำไมไม่เอาเบนชิเวลลงอันนี้ผมก็งงนะแล้วเบนชิเวลก็ไม่ใช่ว่าไม่ฟิตไม่อะไรด้วยนะครับก็ยังฟิตดีอยู่นะเออผมก็งงว่าจุดเนี้ยคือจุดที่อ่าพอสอ่ะพลาดจัดตัวอินดี้ไปหน่อยเพราะว่ารีวายโควิลอ่ะประสานงานกับมูนิกไม่ได้เลยนะครับอุตส่าห์เอามูนิกเป็นตัวชิงแล้วนะก็งงเหมือนกันนะว่าทำไมไม่เอาลีดเจมเป็นเออไม่ใช่เบนชิเวลเป็นตัวจริงนะครับอันนี้ก็ต้องแก้ไขใหม่นะไม่งั้นก็อาจจะโดนเด้งยาวๆนะครับอาจจะโดนเด้งผู้จัดการทีมได้นะถ้ายังจัดตัวแบบนี้อยู่นะครับ มาที่ข่าวลีเจมกันบ้างนะครับโรมาโน่นะอัปเดตสถานการณ์สตาร์เชลซีนะครับท่ามกลางข่าวพัวพันกับแมนซิตี้นะครับ ฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับนักข่าวฟุตบอลชื่อดังนะออกมาเปิดเผยว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษไม่ได้มีความสนใจที่จะยื่นข้อเสนอคว้าตัวลิสเจมส์แบ็คขวากัปตันทีมเชลซีไปเสริมทัพแต่อย่างใด เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับมีข่าวลือหนาหูว่าเป๊ป กูดิโอล่า โค้ชเชลโค้ชแมนซิตี้นะกำลังมองหาแบ็คขวารายใหม่ หลังจากที่ไคลวอลเกอร์เริ่มอายุมากแล้วโดยชื่อของลิสเจมส์นะครับเป็นอันดับแรกๆที่อยากได้ตัวมาร่วมงานด้วย อย่างไรก็ตามนะล่าสุดโรมาโน่ยืนยันว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่ได้ต้องการตัวลิสเจมส์แต่อย่างใด แต่เชลซีก็ไม่มีทางปล่อยดาวเตะวัยยี่สิบสี่ออกไปแน่นอนเนื่องจากนักเตะเป็นคีย์แมนหลักของสโมสรและเป็นคีย์แมนหลักของเมาริซิโอโปเชโน รวมทั้งยังเป็นสัญลักษณ์ของสโมสรอีกด้วย โรมาโน่นะครับกล่าวว่ามีข่าวลือแพร่สะพัดในสัปดาห์นี้ว่าแมนซิตี้ให้ความสนใจลีเจมส์ของเชลซีและผมก็บอกตามตรงว่าผมไม่เคยได้ยินอะไรเกี่ยวกับการย้ายทีมครั้งนี้เลยยังไม่มีการเจรจาไม่มีการพูดคุยที่เป็นรูปธรรมหรืออะไรที่เกิดขึ้นในขณะนี้ ตอนนี้ลีเจมส์เป็นกัปตันทีมเชลซีคนใหม่แล้วและเซ็นสัญญาระยะยาวเมื่อปีก่อนดังนั้นสถานการณ์รอบตัวเขาจึงเงียบมากเพราะแมนซิตี้ไม่เคยเปิดการเจรจาเลยนะครับแล้วสัญญาลีเจมส์ก็ประมาณเจ็ดปีนะทุกคนครับก็ยาวๆนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวลือแล้วกันมันไม่เป็นความจริงนะครับโรมาโน่โรมาโน่ออกมาเผยแล้วนะครับผมมองจริงๆอะเชลซีก็คงไม่ปล่อยหรอกลีเจมส์นะครับเออเพราะว่าฟอร์มก็ยังดีอยู่ถ้า แต่ถ้าเจ็บบ่อยไม่แน่แต่มันก็ยังดูไม่ได้ไงเพราะว่ายังเจ็ดปีอยู่อะทุกคนเออสัญญายังเยอะอยู่นะครับต้องดูยาวๆนะแต่ณตอนนี้ไม่น่าจะเป็นความจริงนะครับ มาที่ข่าวเซนอนนะครับอาร์เตต้านะแจ้งเหตุผลลาย่าตัวจริงแทนแรมเดลนะครับ ลาย่านะครับย้ายจากเบรนท์ฟอร์ดมาร่วมทีมอาร์เซนอลด้วยสัญญายืมตัวในช่วงท้ายตลาดนักเตะซัมเมอร์ ก่อนที่จะได้โอกาสประเดิมสนามในฐานะตัวจริงเกมพรีเมียร์ลีกนัดเยือนเอเวอร์ตันคืนวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด กันยายน อาร์เตต้านะครับกล่าวถึงการเปลี่ยนตำแหน่งมือหนึ่งในเกมดวลทอฟฟี่ว่าผมคิดว่าผมได้กล่าวไปแล้วสำหรับการที่เราต้องการสร้างทีมด้วยผู้เล่นคุณภาพสองคน และมี character แตกต่างกันในแต่ละตำแหน่งและเราได้ทำแบบนั้นในตอนนี้ และการที่จะทำให้เรามีประสิทธิภาพที่ดีที่สุดคือการที่พวกเขาได้ลงเล่นในสนามและเราก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่กำลังมาถึงในตอนนี้ สำหรับอาร์เซนอลนะครับจะลงสนามนัดต่อไปศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดแรกนะครับที่เปิดรังต้อนรับ พี เอส วี ซึ่งความเป็นไปได้นะครับที่อารอนแรมเดลจะกลับมาเป็นตัวจริงอีกรอบนะครับ ผมเมื่อคืนก็ถือว่าทำได้ทำผลงานได้ดีนะสำหรับดาวิดลายานะครับ มาที่ปืนนะครับรอเช็คมาเตเลนดี้นะเจ็บแฮมสตริงนะครับโอ้โหเมื่อคืนถือว่าเป็นข่าวร้ายนะครับ อาร์เซนอลนะครับบุกชนะเอเวอร์ตันได้ตามเป้าแต่ว่าต้องสังเวยกาเบรียลมาร์ติเนลลี่ปีกทีมชาติบราซิลที่บาดเจ็บจนถูกเปลี่ยนออกตั้งแต่กลางครึ่งแรกนะครับ มิเกลเตต้านะครับกุนซือปืนใหญ่กล่าวหลังเกมว่าเขารู้สึกมีอาการบางอย่างที่แฮมสตริงในจังหวะสปรินต์ เขาจะต้องรับเข้าการตรวจนะครับก็โอ้โหถือว่าเป็นข่าวร้ายเหมือนกันนะครับรอเช็คอีกทีนะครับว่ามาร์ติเนลลี่จะเจ็บเยอะเจ็บน้อยนะครับผมขอภาวนาให้เจ็บน้อยแล้วกันไม่งั้นเสียหายต่ออาร์เซนอลมากๆแน่นะครับโอ้โหน่าสงสารจริงนะเมื่อคืนนะแต่ว่าเล่นโคตรดีเลยเมื่อคืนเออแต่ไปเจ็บซะก่อนนะครับ มาที่ข่าวซานโชกันบ้างนะครับบาร์เซโลนานะครับหวังยืมตัวปีกแมนยูเสริมแกร่งหน้าหนาวนะครับ บาร์เซโลนานะครับสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกลาลิก้านะครับกำลังพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการยื่นข้อเสนอยืมตัวจาดอนซานโช ปีกเจ้าปัญหาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในพรีเมียร์ลีกไปเสริมทัพในตลาดนักเตะมกราคมปีหน้านะครับ ปัจจุบันนะครับดาวเตะวัย ยี่สิบสาม ปีถูกตัดชื่อออกจากทีมชุดใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปแล้วหลังไปตอบโต้คำสัมภาษณ์ของกุนซือเทนฮาก และดูเหมือนว่าเจ้าตัวจะหมดอนาคตกับปี ปีศาจแดงเรียบร้อยแล้วนะ จากสถานการณ์ดังกล่าวนะครับทำให้ชาบี้ อินาเดสโค้ชของบาร์เซโลนา หวังที่จะ เปิดฉากเจรจากับแมนยูไนเต็ดเพื่อขอยืมตัวซานโชไปร่วมทีมในตลาดหน้าหนาว และทางเจ้าบุญทุ่มนะน่าจะมีโอกาสเปิดกว้างพอสมควรนะครับ สำหรับซานโชตอนนี้นะยังมีสัญญากับแมนยูถึงปี สองพันยี่สิบหก และมีค่าตัวราวๆ สี่สิบห้า ล้านปอนด์นะครับก็มาดูนะว่าข่าวนี้จะเป็นอย่างไรนะครับอาจจะเป็นข่าวลือไปก่อนนะครับฟังว่าเป็นข่าวลือไปก่อนนะครับว่า ข่าวนี้อาจจะไม่เป็นความจริงก็ได้นะครับต้องรอดูนะว่า จะไปหรือเปล่านะครับสำหรับตลาดหน้าหนาวนี้ครับแต่ผมมองว่าทุกอย่างมันมีสามหน้ามันมีโอกาสอยู่แล้วนะครับสำหรับฟุตบอลนะเออ ปิดท้ายกันที่ข่าวโรมาโน่นะครับอัปเดตอนาคตสตาร์ลิเวอร์พูลหลังมีข่าวเตรียมย้ายออกจากทีมฟรีๆซัมเมอร์หน้านะครับ ฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับนักข่าวฟุตบอลชื่อดังนะออกมาเปิดเผยว่าติอาโก้คันตาร่ากองกลางมากประสบการณ์ของชาวสเปนของลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษ จะอยู่ค้าแข้งในแอนฟิลด์ต่อไปจนหมดสัญญาซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ตลอดฤดูฤดูร้อนที่ผ่านมานะครับขออภัยนะห้องเครื่องวัย สามสิบสอง ปีตกเป็นข่าวพัวพันกับหลายสโมสรทั้งในศึกโปรลีกซาอุดิ และลีกตุรกีแต่สุดท้ายนะครับเตียโก้ก็ยังคงอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไป พร้อมกับเป็นทางเลือกให้กับกุนซือเจอร์เก้นคล็อปได้ใช้งานอีกด้วย ขณะเดียวกันเตียโก้ซึ่งกำลังเข้าสู่สัญญาปีสุดท้ายกับลิเวอร์พูลนั้นมักมีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่บ่อยครั้งจนพลาดการลงเล่นไปหลายเกมแต่โรมาโน่นะครับยืนยันว่ากองกลางสเปนิชคนนี้จะยังไม่ย้ายไปไหนและการพูดคุยเรื่องอนาคตจะเกิดขึ้นหลังจบซีซั่นนี้นะครับโรมาโน่นะครับกล่าวอีกนะครับว่าเตียโก้ต้องการอยู่ลิเวอร์พูลต่อไปและเขาแสดงออกมาให้เห็นถึงความชัดเจนแล้วตอนนี้เขากำลังมีสมาธิอย่างเต็มที่ในฤดูกาลนี้จากนั้นปี สองพันยี่สิบสี่ และบอร์ดบริหารสโมสรจะตัดสินใจร่วมกันว่าจะเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับเขาหรือไม่ นักเตะจะเป็นฟรีเอเย่นในช่วงซัมเมอร์หน้าแต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่กำลังพูดคุยในตอนนี้นักเตะเลือด มักกะโรนีกล่าวทิ้งท้ายไว้แบบนี้นะครับ นักข่าวนะนักข่าวนะขออภัยนะครับเออมึนๆนะตอนเช้านะครับทุกคนครับก็ประมาณนั้นนะสำหรับอนาคตของเตียโก้ อัลคันทาร่านะครับตอนนี้ไม่น่าย้ายไปไหนแต่ว่า ตลาดหน้าหนาวไม่แน่นะครับแต่ก็ต้องมีการพูดคุยกับ เอเย่นแล้วก็นักเตะอีกทีนะครับว่าจะเอายังไงนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข่าวเช้านะครับใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับสำหรับ ช่องคันปากฟุตบอลขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจอันเล็กๆน้อยๆให้ผมคนนี้ด้วยนะครับวันนี้อาจจะพูดเร็วหน่อยนะทุกคนเพราะว่ารีบนะครับเออก็ขออภัยนะครับขอลาไปก่อนนะครับคันปากฟุตบอล สวัสดีครับบ๊ายบาย